โอ้โหมันมีแต่ไฟเว้ย Don't bother with ไฟไม่ต้องไปยุ่งกับไฟโอเคขอบคุณครับที่บอกไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งโอ้ข้างหน้าเพียบ ขอทีละคนนะนาย เฮ้ยอู้แทงงี้เลยเหรอเดี๋ยวแทงงี้เลยเหรอฮะ เคาน์เตอร์ตีขาตีหน้ามาตีหน้างาดำ มาเข้ามาทีละคนทีละคนสิเฮ้ย มึงลูกผู้ชายปะเนี่ยฮะ โอ้แม่งมากันหลายคนด้วยเว้ย เอ้ยข้างหลังอู้กิ้งก่ามาเว้ย <laughs> ลืมเรื่องกิ้งก่าไปขอโทษ <laughs> โอ้ลืมเรื่องกิ้งก่าไปเลยเรา กินยาก่อนเอ้าไอ้นั่นมันหงายท้องไม่น่าจะเข้าไปตีมันก่อน โอเค แม่งมาช้าซะเหลือเกิน เคาน์เตอร์ไม่โดน เคาน์เตอร์ไม่ติด ไม่เคาน์เตอร์นี่พี่ตายอย่างนี้โอ้ มาไอ้นี่ก็ได้ตี เคาน์เตอร์อู้เคาน์เตอร์อู้เคาน์เตอร์ไม่ติด ฟันเคาน์เตอร์โอ้โอ้โอ้โอเคโอเคไม่พ้นละไม่พ้นละกินก่อน เคาน์เตอร์ไม่ติดแล้วมันตีช้าเว้ยป้า มันตีช้ามากเลยตัวนี้เคาน์เตอร์ ฟาดเข้าไปหนึ่งทีโอเค เอาไงท้องไอ้นี่ไงท้องฟันไอ้นี่ก่อนอู้กันอู้อู้อู้กาแตกกาแตก เคาน์เตอร์เออ โอ้ โอ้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 กูตายเดี๋ยวกูกินก่อน ฮึบฮึบฮึบโห อู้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 เพนเพนเสือเพนโอ้โหโอ้โหโอ้โห คนเดียวก็สู้เว้ย ไอ้นั่นอยู่คนเดียว <laughs> คนเดียวกูสู้ หลายๆตัวกูไม่สู้เคาน์เตอร์ไม่ติดแล้ว เออ เออมา เคาน์เตอร์โอ้ เคาน์เตอร์ไม่ติดอ่ะมันตีช้ามากเลยอ่ะ เฮ้ยไม่ติดอีกแล้ว เออ โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินยาก่อนอย่าพึ่ง ไม่โดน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 เรียบร้อยหงายเงิบ โอเคเหลือกิ้งก่าอีก2ตัวมา ในจริงมึงตีกูก่อนดิ เออมึงหงายท้องดิมึงหงายท้องโอ้ยโอ้โหยังเข้าอีกเนี่ยพิกัดนะเนี่ย เออฟาดไปหนึ่งทีโดนตัวเองด้วยไม่เป็นไรขอเจ็บนิดแต่ไม่เป็นไรสู้ได้สู้ได้สู้ได้เอาสิ เอาสิ ผมมา เออมา มาเหลือมึงและมาตัว ดักตุ๋ยแล้วกู สามทีเก็บเลยเรียบร้อย ได้ Bastard Sword เฮ้ยโอ้โหไม่ดาบมาใช้เว้ยอ๋อ ช็อปเปอร์คุงเปลี่ยนแนวแล้วไหนดาบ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  นี่เหรอ Bastard Sword เฮ้ย damage สูงกว่า Don't have enough skill to use this weapon โอ้ยเธอก็ นั่นก็ใส่ขวาเหมือนเดิมแหละเพราะว่าถ้าเกิดใส่ดาบมันจะอันนั้นไงมันก็สู้ไม่ได้ไง ศัตรูข้างหน้าโอเคมาจัดมา เราชอบมีเหลือง ละมั้ง การถือโล่ไปก่อนละโอ้ยการทันเว้ยการทันเว้ยเคาน์เตอร์ตีขาตีหน้าเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอีกไหมเอาอีกไหมมีใครจะอีกไหม นี่ไงอยู่ข้างหน้ากูเลย ตีมาเคาน์เตอร์ ตีขาตีหน้าตีหน้า ฟาดเข้าไปมา ตีดิเคาน์เตอร์โอ้ยแหลก <laughs> ตันคู่ ถอยไปถอยไป โอเคชาร์จเลือดโอเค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 มา ตีมาเคาน์เตอร์ ตีขาตีนะคือนี่ไม่ทำอย่างนี้ไม่ชนะไม่ชนะจริงนะเนี่ยพี่ว่าพี่เล่นอย่างเงี้ย เจ้าพี่ป๊อตพี่อะไรเนี่ยมันไม่ชนะจริงอ่ะถ้าเกิดพี่ไม่ทำอย่างเงี้ย ดาบไม่เอาไปใช้ได้ไหมเนี่ยไม่ได้อ่ะโอ้เซ็ง ไม่ต้องซีโอ้ยหันนายอย่าหันมามองเราสินาย อย่ามองตาได้ไหมโอ้ยโอ้โห อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ มาพร้อมแล้วเคาน์เตอร์ไม่ติดไม่เป็นไรฟาดไปก่อน โอเค ไม่ได้กินครับขอโทษรอก่อน ยืนรอเลยอ่ะยืนรอ พอกันได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเคาน์เตอร์แล้วเอาอีกขออีกทีนึงเคาน์เตอร์อู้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 ไม่ติด เดี๋ยว stamina หมดโอเค เรียบร้อย มึงไอที่นั้นเหรอมึงไม่ต้องลุกขึ้นมานะ กูไปของกูแล้วนะไม่ต้องยุ่งนะโอเค ได้ Large Hearthstone โอเคไว้ตีบวกอาวุธจำได้พวกเนี้ย พังได้ไหมเนี่ย อุ้ยขอโทษตกใจขอโทษนายขอโทษเราไม่ตั้งใจจริงๆโอเค App a terrible please recommend this message no fuck you bitch โอเคอุ้ยระเบิดไม่เอา อันนี้มีเลือดอีกแล้ว นั่นตัวอะไรอ่ะ จิ้งจกเหรอ อ๋อพยายามสู้พยายามโอ้โห ข้างหน้าแม่งเพียบเดี๋ยวมีหินด้วยเอื้อ ใครปาหินมาวะ แต่รู้ว่าข้างหน้านี่ดูดิตีนเพียบเราไปทางข้างล่างแล้วกัน แค่ข้างหน้าตีนเพียบพี่ก็ไม่กล้าสู้แล้วจังหวะนี้ โอ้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 อุ้ยทันเว้ยทันเว้ยเสร็จขอของเพียบ เก็บเมื่อกี้อะไรวะไม่รู้ดูไม่ทันแล้ว Read message take step forward นี่เหรอ ลงนี่เหรอ แล้วกูจะกลับไงเนี่ยว่าแต่เมื่อกี้ได้อะไรมาพี่ไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวนะขอดูนิดนึง เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเล็กๆใช่ไหมกุญแจเหรออันนี้เหรอโซ ดาบก็ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ธนูก็ใช้ไม่ได้ Wooden bow equip นี่ก็ไม่ได้ equip นี่ก็ไม่ได้ What โอเคโอเคโอเคไม่ว่ากันเราลงนี่ก็ได้ฮึบ โอเค read message if you read this message read ทำไมอ่ะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วจะไม่ read ได้ไงอ่ะตัวเธอจะลงไงเดี๋ยว โอ้ เจ็บครับกลับมาที่เดิมเลยดีกว่า โอ้ แล้วคืออย่างน้อยคือนึกสภาพดิถ้าเป็นพวกแบบ Dark Souls อย่างนั้นมันก็มี bonfire ให้เราแบบ save หรืออัปเกรดตัวละครนี่ไม่มีอ่ะ ถ้าพี่จะอัพตัวละครพี่ต้องวิ่งกลับไปนู่นเลยอ่ะเพื่อไปอัพตัวละครอ่ะนึกสภาพพี่ดิแล้วมันจะไม่สนุกมันจะสนุกได้ยังไงเข้าใจป่ะ โอ้โหพี่ต้องวิ่งไปใหม่กันเนี่ย โอ้เหนื่อยตายห่า ศพก็ยังอยู่เหมือนเดิม ลงนี่ไม่ได้นี่เป็นไฟ อย่าลงไปนะลงไปนี่พี่ก็เลิกเล่นนะ มันเฮ้ยตรงนี้เข้าได้นี่หว่าเอ้าตรงนี้เข้าได้นี่หว่าเราไม่รู้โดนหลอกตาแล้วทางนี้ก็ไปได้ ไม่ต้องหันมานะไม่ต้องหันมานะ ไม่ต้องหันมานะไม่ต้องหันมานะโอเคโอเคครับ โอเคกลัวมันหันมาสู้ไงเราก็ไม่อยากสู้กับมันไงสงสาร โอ้ยตรงนี้เราเห็นนะนี่หว่าใช่ป่ะ Beware the message ahead อีกแหละ Item Circle Moon ไหนวะ Circle Moon นี่ไง Message ahead จะบอกว่าอะไร Beware the message ahead อีกแล้วเหรอ มึงบอกอยู่คำเดียวช่วยอะไรกูบ้างไหมเนี่ย Touch the blood stone blood stain ไม่ผิด stain stain คือแบบเลือดที่ลอยเปื้อนเลือดอะไรอย่างงี้นะ Turn the handle อ้าวจัดไป มาแบบงงๆแล้วไปแบบงงๆกันตอนนี้ อ๋อมีลิฟต์มีลิฟต์อ๋อมีลิฟต์มีลิฟต์ดีมากลิฟต์ขึ้นมาครับขึ้นมาครับอ้าว มันจะไปงี้เรื่อยๆอย่างงี้เหรอ ฮึนี่โอเค อ๋อนี่คือทางลัดใช่ไหม งี้นี่เอง จากจุดเริ่มต้นมันไม่เริ่มต้นนี่หว่ามันลงมาข้างล่างอีกแล้วอะ อะไรวะ เฮ้ยมันที่เดิมเปล่า เฮ้ยงง <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งงงว่ะ แต่เมื่อกี้เห็นมี item อยากได้ของ นี่ไงมีของตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราวนกลับมาเอาของ สรุปคือนี่เป็นทางกลับไปจุดเริ่มต้นหรือยังไงวะ เฮ้ยเข้านี่นั่นแหละ โอเคขอ item Charged Stone อีกแล้ว เฮ้ยแต่กลับจุดเริ่มต้นก็ดีนะพี่ได้กลับไปอันนั้นน่ะกลับไป save เอาของไป save ไออัพตัวละครให้จบกัน ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นความคิดที่ดีนะเนี่ย ก็อย่างน้อยก็มีอะไรช่วยได้บ้างไม่ใช่แบบอะไรนะตายก็จะกลับต้องกลับวิ่งกลับได้ตั้งแต่จุดเริ่มต้น มึงบ้าเปล่าอะไรเงี้ยมีประวัติทางกลับนี่แหละ เฮ้ยนี่แหละจำได้แล้วทางกลับเลยทั้งนั้น โอ้โหสุดยอด Return to Nexus รีบกลับเลยครับจังหวะนี้อัพตัวละครอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่น่าเชื่อ โอเคกลับมาด่านแรกก่อนจังหวะนี้คือมันคาใจอ่ะ <laughs> มันอยากรู้มันต้องไปทางไหนกันแน่อยากมันคาใจจริงพี่บอกตรงพี่มันคาใจที่พี่ต้องไปต่อให้ได้ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอกลับมาที่นี่ก่อนมันคาใจ มันอยู่ไม่ได้ถ้าเราเข้าไม่ผ่านตรงนี้นะมันต้องไปต่อ คือวิ่ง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 แล้วไม่กลัวพวกนี้ตีเลยอะวิ่งไม่สนอะตอนเนี้ยจะไปทางนี้ให้ได้เอาง่ายๆตอนเนี้ย คือมันคาใจอะแบบว่าเอ้ยมันแล้วมันจะทำให้เราเดินไปได้ยังไงวะปกติเพราะว่ามันมีมังกรขวางอยู่ จะไปตอนมังกรพ่นไฟแล้วหรือไงอะไรเงี้ยพี่สงสัยลงคล่านี้ก็ไม่ได้ เสียงอะไรแบบเมื่อกี้ หรือว่าต้องกลับไปทางเดิมก่อนมังกร นั่นแหละโอเคแล้วก็วิ่งตามมังกรไปเย้ เย้ วิ่งตามมังกรไป <laughs> มังกรไม่ตีเราไงจังหวะนี้นั่นแหละ โอเครอดแล้วเห็นไหม ต้องวิ่งตามจังหวะมังกรหรือไงวะ มีไม้แก มึงไม่ต้องปามาเฮ้ยไม่ต้องปามาไม่ต้องปามาที่นี่สู้สบายมากเลยไหม อะไรว่าศัตรูตีเราเสียนิดเดียวเราตีศัตรูโคตรแรงอีด่านเมื่อกี้แม่งโคตรแรงเลยคือ เออ เฮ้ยเออเรียบร้อย เฮ้ยอะไรยิงอะไรมาโอ้โอ้ คือต้องยิงมังกรจากตรงนี้ป่ะ ไม่แน่นะเว้ยอาจต้องยิงมังกรจากตรงนี้ก็ได้โอ้ยมึงก็ยิงกูจังเลยพวกนี้ โอเคเฮ้ยมีอะไรเนี่ย X S กินสโตนไม่รู้คืออะไรเก็บไว้ก่อน Circle Moon นะวะนี่ไงกินก่อน ไม่แน่ต้องยิงธนูใส่มันป่ะ Great View โอ้ก็สวยจริงเลยนะมุมดี ปัญหาคือ มีโบไหมแก เดี๋ยวนะเรามีนี่คอสโบ เปิดมุมนั้นยังไงวะ เดี๋ยวนะพี่จำไม่ได้ว่ายิงไอ้มุมธนูกดไงนะ เอาแม่งเปลืองเปล่าๆทีนี้ เสีย10เสีย10แล้วไงต่อมันก็บินวนไปวนมาอย่างนี้เหรอ แล้วตูมไปเลยเขามึงวะเนี่ยฮะ พ่นมาแยะ เสีย10ยิงไปก็ไม่ช่วยอะไรจังหวะนี้ แล้วควรจะกับชีวิตเราดีตอนนี้ มาแก อ่ะ11และแรงขึ้น1ขึ้น1 damage อ่ะ ธนูหมดแล้ว เก็บแล้ว <laughs> อ่ะทำไง มันวิ่งไม่ผ่านนะนี่พี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะ โอ้โหมันก็พ้นคือจะกิ้งตกภาพนี้ได้ไหมไม่ได้โอเค มันต้องไปยังไงวะ ลงจากด้านล่างเหรอมันก็ตันนะพี่ว่าพี่วิ่งไปก็วิ่งไปแล้วไงก็ตันไม่ใช่เหรอใช่ไหม พี่ไปเมื่อกี้ตรงจุดเริ่มต้นพี่เลยอ่ะ มันตันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี่am a triple comment dick อ๋อเรตติ้งอีกแล้วมึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ยฮะ วิ่งกลับมานี่ไม่ใช่วิ่งกลับมานี่มันแค่มาเอาอะไรนะมาเอาของเฉยๆไม่ใช่จำได้แหละตรงนี้ต้องวิ่งมาทางนี้ จะเจอหมาถ้าจำไม่ผิดเจอหมา 3-4 ตัวเนี่ยมั้ง ใช่ป่ะ มึงจำได้นะเว้ยมีหมาจำได้มึงอย่ามาตอแหลกู นี่เนี่ย มึงดูอะไรตัวอะไรแล้วดูอะไรแล้วดูอะไรฮะ left มามันบอกซ้ายครับอันนี้เมสเสจที่บอกอยู่บ้างขอบคุณครับ ได้ยินเสียงหมามาแล้ว ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 ตายเรียบร้อยDY Conqueror ขอบคุณครับที่บอก Beware the hole for ahead ศัตรูเยอะข้างหน้า จ้าจ้านั่นไงมาแล้ว <laughs> มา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  มา มามามา stamina หมดโอ้ยโอ้ยโอ้ยซัดได้แล้วหมาไม่กลัวแล้วจังหวะนี้ สู้หมาได้เว้ยคนมันเก่งแม่งมาอีกตัวแล้ว อย่า มามามา มึงโดดข้ามศพเพื่อนเหรอฮะนิสัยไม่ดี เรียบร้อย ยาจะหมดแล้วมั้งเนี่ยพี่ว่ายาได้หมดก่อนไง อันนี้ตายเพราะหมาใช่ไหมสมน้ำหน้า ปอดตรงนี้แหละ บัตรสเตน นะแตะดูแล้วกันว่ามันจะเจออะไรชีวิตมัน <laughs> คือบางทีก็ตลกนี้นะดูคนบางคนก็ตายก็ตายโง่ๆก็มีอ่ะเฮ้ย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 เดี๋ยว ใครยิงอะไรมา อ้าวนายอยู่คนเดียวก็คุ้นเคยใช่ไหมเรียบร้อยดับ Merchant with in ahead Merchant with in ahead ขอบคุณครับที่บอก พอขาไงไอเนี่ยไอคนเดิมนี่แหละ Buy item มีซื้อยาได้อันนี้ apply right hand weapon cover in fire อ๋อหรือว่าต้องซื้อไอ้นี่มาทาอาวุธทางขวามือขวามือมันดาบไม่ใช่เหรอ อ๋อใช้เป็นไฟใช่ไหมดาบเป็นดาบไฟขวานไฟใช่ไหม มีอาวุธไหม มีค้อนตะลุงพุก พี่ใส่จะดีไหมเนี่ยถามจริงเหอะ มีโล่มีดาบ ซื้อค้อนมาใส่แม่งซะเลยดีไหมเนี่ยมีชุดเกราะ ราคาเป็นพันเลยฮะแล้วแม่งตายตายเกิดอยู่แค่เนี้ย ขอบคุณมากๆช่วยได้เยอะเลยเกมนี้ อยากรู้ว่าตะลุมพุกค้อนมันดีไหมอยากรู้ Item display บองเชิร์อ๋อ physical hammer บวก11เฮ้ยมันดีกว่าไม่ใช่เหรอ บวก11ใช่ไหมdamage reduce stamina need 9อ๋อ
Hard times, eh? I'm sure.
แป๊บหนึ่งนะขอพี่เช็คอาวุธพี่ด้วยจังหวะนี้ อันนี้88บวก8ใช้ stamina เยอะกว่าใช่ไหมอ๋อ ขวานเนี่ยมั่งดีแล้วมั่งไม่ต้องใช้ตะลุมพุกหรอก อ๋อมีกระตุกอ๋อพอ what the fuck เนี่ยมันก็ตันอยู่แค่นี้ไม่ใช่เหรอ
What the devil's wrong with you?
ขอโทษขอโทษ เราไม่ตั้งใจเราไม่ตั้งใจเราขอโทษเราขอโทษยังขายของให้เราอยู่ขอบคุณ มาก
It is the end of great Boletaria as we know. But hell, at least the demons don't send us to our deaths in battle.
อ่า ฮะ ปีศาจไม่ส่งเราสู่นรกนะฮะแค่นี้
<laughs>
ยังคงขายของให้เราอยู่ขอบคุณมากๆเราอุตส่าห์เผลอฟันไปทิ้งแล้ว Soldier Lotus New User Bidding อ๋อ
Hard times, eh?
คือแล้วจะไปยังไงวะข้ามตรงนี้ก็ไม่ได้อ้อมนู่นก็ไม่ได้อ้อมนี่ก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็มีแค่ข้างหน้าเรา คือแบบมันเปิดตรงนี้ได้ไหมว่า มันไปไม่ได้อ่ะเข้าใจไหมตรงนี้มันคาใจที่นี่บอกตรงมันคาใจอ่ะนี่ป่ะเอ้ยนี่เปล่า นี่มันทางไหนเนี่ยนี่มันที่ไหนเนี่ย คาใจเนี่ยบอกตรง ขึ้นมาตรงนี้ อ๋อตรงนี้ที่เรามุดมาใช่ไหมอ๋อ ก็ที่เดิมอ่ะนั้นตายเพียบช่างมัน มันคาใจโว้ย มันคาใจเนี่ยเดี๋ยวมังกรมาแก คือให้เราวิ่งจากตรงนี้ไปตรงนู้นมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมจากตรงเนี้ยไปตรงนู้นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้มันไกลไปซะศัตรูโอ้ย ใครยิงกู อ๋อมึงนี่เองยิงกูทำไมฮะโอเค กินยาอีกแล้วหมดแน่งานนี้ ไอ้มังกรก็พ่นไฟพอเราไปตรงมันจะพ่นไฟใส่เราทางนู้นใช่ไหม เรามุดนี่ก็ไม่ได้เพราะมันตันเหมือนเดิมเราต้องไปทางนี้ แม่งเพียบเลยเฮ้ย ที่เดิมเลยเนี่ย โอ้ยโอ้โหแม่งแรงมาก โอเค ของ drop เพียบเลย Moon Grass เอามา Moon Grass เอายามากินหน่อยแล้ว เสริมความฉลาดกินยาเข้าเยอะๆ มังกรพ่นมาไม่ถึงตรงนี้เหรอไม่ถึงตรงรถเข็นนี่ว่ะ ใช่ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหโหเนี่ยมันพ่นไม่ถึงตรงรถเข็นนี้นี่ว่ะ หรือหลบตรงรถเข็นนี้ได้ ก็ไม่แน่ ถ้าไปตรงนู้นก็ต้องวิ่งไปถึงตรงนู้นก่อนใช่ไหม ใช่ไหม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 หลบหลังรถเข็นตรงนี้ใช่ไหม มังกรจะตีเราไม่โดนโอเคนะ test โดนไหม ก็ยังโดนอยู่ดี สรุปนี่คือเหี้ยอะไรครับเนี่ยถามจริงเหอะเพ่นละ อย่าโอ้โหแม่งรอข้างหน้าแม่งเพียบเลย อย่าโอ้ แล้วมันคืออะไรวะ เขียนเว้ย งงกับเส้นทางมันจริงๆ ซึ่งโอเคพี่ขอจบ part เท่านี้ก่อนละกันนะ part นี้ก่อนละกันเพราะว่าไม่ไหวจริงๆคือมันเล่นไม่ผ่านไงคือรู้แหละน้องบอกโอ้ยพี่มันง่ายนิดเดียวเองมันอาจจะแค่เดินตรงนี้ก็ผ่านแล้วพี่ไม่รู้ทางเองแต่ก็ขออภัยจริงๆเพราะ นี่ที่เห็นนะคือเนี่ยพี่เล่นมาเกือบชั่วโมงกว่าเนี่ยนี่พี่ได้แค่ part เดียวมั้งใช่ไหมเนี่ยพี่จะตัดเหลือ part เดียวเองมั้งมันก็ขออภัยแล้วกันนะคงอาจจะไม่เล่นต่อแล้วกันถ้ายังไงก็น้องก็เรียกร้องมาพี่อาจจะเล่นอีกรอบก็ได้แต่ว่ายังไงก็ อาจจะ ข้ามไปแล้วกันนะขออภัยอย่าลืมก็โอเคจบไปอย่าลืมชอบก็ like Subscribe เฟซบุ๊กฉันเคยเจอพบนะครับสวัสดีครับผม วิ่งกลับแม่งเลย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผมใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ